สวัสดีครับ ก็มาพบกับสิงโตสะดวกแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงเปอะกันนะครับผม เราก็มาเริ่มต้นด้วยการหั่นหน่อไม้นะครับวันนี้ หั่นตามสะดวกเลยนะครับ สะดวกแบบไหนหั่นแบบนั้นนะครับวันนี้นะครับ อันนี้หน่อไม้สดเขาต้ม เขาไปหามาแล้วก็ต้มมาขายครับ ถุงหนึ่ง50 บาท โอเคครับ อันนี้ข้าวโพดอ่อนนะครับ หั่นครึ่งเลยครับ อันนี้ใส่ตามสะดวกครับ สะดวกแบบไหนใส่แบบนั้นครับผม อยากจะกินแบบไหนก็ใส่ครับ อันนี้เราจะหั่นกระเจี๊ยบนะครับอันนี้ หั่นพอดีคำครับ ยาวก็หั่นสามนะครับ นี่สามต้นเดี๋ยวเราซอยเอาไปตำครับ ทองนะครับ แล้วก็เปิดมันออกได้เลยครับ ออกนิด อันนี้บวบนะครับ อันนี้บวบลูกเดียวนะครับ ก็ผักชีลาวนะครับผม ใส่ตามความชอบนะครับอันนี้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ อันนี้ต้นหลังบ้านเลยครับ มันออกลูกเยอะมาก แช่น้ำเกลือครับอันนี้ ก็จะมาเด็ดชะอมครับอันนี้ คือเอาแต่ยอดนะครับ เอาที่อ่อนๆ อันนี้ทำกินเองที่บ้านครับอันนี้ เป็นเห็ดเผาะนะครับอันนี้ เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใบแมงลักครับผม เราก็จะมาเด็ดนะครับ อันนี้ภาษาอีสานเรียกว่าผักอีตู่ครับผม นี่เราจะมาแกะหัวหอมนะครับ ห้าหัว อันนี้ล้างเสร็จแล้วเราเอามาซอยนะครับ นี่เราจะมาตำเครื่องนะครับ ก็มี อันนี้ก็ตะไคร้สามต้นนะครับ อันนี้พริกแดงครับ พริกแห้ง 15 เม็ด โอเคครับ อันนี้พริกแหลกได้ที่ก็ใส่หอมลงไปครับ อันนี้ครกเล็ก เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปปั่นดีกว่า เติมน้ำไปหน่อยครับ โอเคครับ ละเอียดยิบ อันนี้เราก็จะมาปั่นใบย่านางนะครับ อันนี้ประมาณ 2 กำมือใบย่านาง ใส่น้ำไป 2 ถ้วยนะครับอันนี้ นี่ครับ เราก็จะได้น้ำใบย่านางครับ อันนี้ก็ประมาณ 4 ถ้วยครับ อันนี้เป็นข้าวสารครับ แช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว 1 ถ้วยครับผม โอเคครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ครับที่ขาดไม่ได้เลย คือลูกโดดครับ พริกขี้หนูสวนครับ เราจะใช้ประมาณสัก 30 เม็ด อันนี้เราใช้พริกจินดาแดงด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สีเขียวด้วยนะครับอันนี้ โอเคครับ ประมาณ 1 ถ้วย เราก็จะมาลงมือแกงเปอะกันนะครับ คราวนี้ เราใส่ตะไคร้ลงไปก่อน อันนี้น้ำเดือดเต็มที่แล้วนะครับ โอเค เราก็จะมาใส่พริกแกงครับอันนี้ นี่ครับ ใส่ฟักทองลงไปครับ
หอมจัง ทำไมทำนี้ เอามาตามกินเลยนะเนี่ย มีอะไรให้ช่วยชิมไหมจ๊ะ หอม
ใส่ฟักทองลงไป
หอม
แล้วก็ตามด้วยขนม ใส่หน่อไม้ลงไปครับ ใส่มะเขือลงไปครับ อันนี้มะเขือพวง แล้วก็ตามด้วย น้ำใบย่านางอันนี้ สีสันเริ่มมาแล้วครับ แล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไป อันนี้ก็เดือดแล้วนะครับ ปูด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  หอมมากเลย บวบลงไปนะครับ เจี๊ยบ แล้วก็เป็นเห็ดครับผม แล้วก็ตามด้วยเห็ดเผาะครับผม เห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดเผาะนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยครับ อันนี้ครับน้ำปลาร้าครับผม 1 ถ้วยใส่ปลา น้ำปลาครับอันนี้ 1 กระบวยนะครับ ผงนัวครับผม 2 ช้อน โอเค แผนกชิมเชิญครับ เป็นไง
อร่อยแบบสุภาพสุภาพ
ใส่เกลือไป1ช้อนครับนี่ ช้อนชา ตามด้วยผงนัวอีก1ช้อนครับ สีสันเข้ากับหน้าตาเชฟมาก
คมเข้มค่ะ หรือดำ
หอมมากเลย
สีสันสีสันเป็นยังไงคะ
จัดจ้าน
ดำ อร่อยขึ้น
หน้าตาประมาณนี้ขาดอะไร
ถ้ากินสดง่ายๆก็รสชาตินี้ได้
ของออมมันต้องเข้มข้น
น้ำปลาอีกค่ะ
นี่ครับ ทีเด็ดเรามาแล้วครับ นี่ น้ำปลาร้า1ถ้วยกับ ปลาร้า1ตัวครับจัดลงไปจึง นี่ครับ ให้ชิมเห็ดเผาะด้วยออฟ
ผักสุกหรือยังจะชิมผัก
เดี๋ยวน่าจะได้แล้ว เพิ่มผงนัวไป1ช้อนนะครับ รสดี1ช้อน
เราเน้นที่ความอร่อย แล้วก็ผักเรามีเยอะแล้วเพื่อสุขภาพเราโอเคแล้ว
หอมมาก กลิ่นนัวขึ้นมาก่อนเลยครับ เอาเห็ดเผาะด้วยเห็ดเผาะ อันนี้เพิ่มน้ำปลาร้าไปอีก1กระบวยนะครับ1กระบวย อันนี้หม้อเบอร์28นะครับเนี่ยเกือบเต็มหม้อ คือมันต้องปรุงหนักหน่อย ผักเราก็เยอะครับชิมครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
เพิ่มน้ำปลาอีก1กระบวยนะครับ ข้าวเบื่อครับข้าวเบื่อ นี่เรากวนก่อนนะแล้วก็ใส่ไปครับเพื่อความเข้มข้น อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับผมสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ โหแต่อันนี้หอมมาก รสชาติได้ที่แล้วครับ อันนี้รอ ให้มันเดือดแป๊บ เดี๋ยวเราจะ ใส่อันนี้ไปด้วยนะ3ชั้นสไลด์บางๆครับ แล้วก็ตามด้วยพริกลงไปก่อนเลย แดงเขียวเหลืองขี้หนูสวนครับผมอันนี้เดือดแล้วนะครับผม ก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูเสร็จก็ตามด้วย ชะอมครับ ชะอมเสร็จก็ผักชีลาวครับผม อันนี้หลังจากเราปิดแก๊สแล้วนะครับเราก็ใส่นี่ครับแมงลักครับผม มาทำการชิมกันเลยครับ เริ่มจากเห็ดเผาะก่อนครับ นี่ครับ มันอร่อยมากเห็ดเผาะมันปุ๊ปุ๊ในปาก
ใส่หัวนี่หมายความว่าอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
โอเค
อันนี้ฟักทองครับฟักทอง ชะอมด้วย นี่ อันนี้รสชาติมันจะ เข้าปากคำแรกนี่ มาเลยครับกลิ่นปลาร้า หอมฟุ้งเลย ความมันของฟักทองนี่ก็แบบ อร่อยมากครับ ใส่หมูสามชั้นไปด้วย ชิมหมูก่อน มันมีความนุ่ม
ท่านผู้ชมอยากรู้ว่า ขนุนอร่อยไหมคะไหนเชฟลองชิมขนุนให้ดูหน่อยสิคะ
ใส่เบบีเข้าไปด้วยครับขนุนนี่ครับต้นหลังบ้าน นี่ จัดกันไปเต็มๆคำ ขนุนน้อย อร่อยนะมัน ใช้ได้อะเหมือนแบบ มันจะมีรสชาติมันๆวัตถุดิบหลังบ้านผ่านครับ หน่อไม้ครับหน่อไม้ มันจะมีความติดขมหน่อยๆของความสดเห็ดข้าวโพด ยอดชะอมครับ รวมไปด้วยเห็ดเผาะ อร่อยครับอันนี้จานนี้ใช้ได้เลย โดนลูกโดดเข้าไปครับเผ็ดจี๊ดแซ่บลิ้น ลองเอาไปทำทานกันนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สิงโตสะดวกแบบนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม